สวัสดีครับ มาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo แล้วครับ ตามหัวคลิปเลยวันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่ตั๊กรีบอยากจะรีวิวทันทีเลยนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้ยังไม่เข้าไทยเนาะยังไม่เข้าไทย แต่คิดว่าเข้าแน่นอนแหละ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ แต่คิดว่าน่าจะเร็วๆนี้แหละ คิดว่า Laneige ไทยน่าจะเอาเข้าเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าช่วงนี้เขากำลังโปรโมตตัวนี้อยู่เนาะ ตัวนี้ตัว cushion ที่เป็นสีพิเศษ สี velvet สีม่วง สีอะไรอยู่เนาะ คิดว่าเดี๋ยวเขาหมดโปรโมทเขาน่าจะ เอาตัวนี้เข้ามาแล้วแหละ อ่ะ พูดถึงขนาดนี้แล้วเห็นหัวคลิปอยู่แล้ว วันนี้ก็คือเป็นตัวที่ เอ่อเป็นภาคต่อจากตัวที่โด่งดังเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมน่าจะปีที่แล้วเนาะ ปีที่แล้วเนี่ย Laneige ก็ออกตัวนี้มาโด่งดังมากแล้วดีมากฮิตติดลมบนทุกคนก็ต้องใช้แต่ก็รีวิวไปแล้วเนาะ ตัวนี้ก็คืออ่า Neo Cushion Matte เนาะเขาออกมีสองสูตรเนาะตัว Matte กับตัว Glow ต้องใช้เป็นตัว Matte อ่ะมาปีนี้เขาออกมาตัวนี้ อืมอ่ะให้ดูเลยตื้อหน้าตาเป็นแบบนี้นี่คือกล่อง อ่ะชื่อของเขาบอกชื่อก่อนชื่อคือ Laneige Neo Foundation Matte เออเห็นไหมมันเป็น Neo สีเดียวกันเลยเออคือตัวเนี้ยเป็นรองพื้นเนาะตัวรองพื้นตัวนี้เป็น cushion ใช่ไหมตัวนี้เป็นรองพื้นเนาะเขาออกมาใหม่ตัวนี้เป็นรองพื้นเนาะอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล่องข้างอ่ะดูขวดกันเลยละกัน ติ้งหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่ะเห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้ ชื่อของเขาคืออย่างที่บอกว่า Neo Foundation Matte นะ มี เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ สองบวกเนาะอ่ะเป็นภาคต่อจาก Cushion Neo เมื่อปีที่แล้ว หน้าตาเป็นแบบนี้อืม ต้องบอกก่อนว่าตากซื้อมาจากช็อปอ่า Lazada Lazada ประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทประมาณ เก้าร้อยกว่าบาทเขามีสอง สองแพ็กเกจนะ เป็นแพ็กเกจอ่ารองพื้นแถมกับพวกสกินแคร์จุกจิกจุกจุกจุกจิกจุกจิกกับตัวแพ็กเกจที่เป็นรองพื้นกับแปรงแต่สีที่ตักใช้อ่ะมันไม่มีแพ็กเกจที่แถมแปรงแต่ก็เลยเลยได้เป็นแพ็กเกจที่ไม่มีแปรงมาเข้าใจตามนี้ก่อนเนาะแล้วก็สีที่ใช้คือ ยี่สิบ เอ็น อ่าโทษที ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง นะเราใช้เป็น ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง สี sand เนาะสี sand เนาะนะแต่ต้องบอกก่อนว่า cushion เนี่ยตอน cushion อ่ะตักใช้เป็นสีเอ่อสีอะไรวะสี tan ยี่สิบห้า เอ็น จะเข้มกว่าเนาะก่อนจะไปลองเดี๋ยวขอขออ่านคุณสมบัติให้ให้ฟังก่อนแล้วกันนะคุณสมบัติก็อยู่ตรงตูดนี่เนาะ เขาบอกว่าเป็น Ultra Light Foundation นะก็คือผิว เป็นรองพื้นบางเบา แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเป็น perfect เนาะผิว perfect เป็นธรรมชาติ flawless เออตามตามยุคทำสมัยเลยบางเบา เอ่อผิวดูเอ่อสวยแบบ flawless คือไร้ทิฏฐินะทำให้ผิว flawless อยู่ถึงก็คือผิวดูสวยเนาะดูสวยเนี่ยเป็นธรรมชาติถึง ยี่สิบสี่ อ่ะโทษที สี่สิบแปด ชั่วโมงเนาะอ่ะเนาะเดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันประมาณนี้เนาะอ่าขนาดเขา สามสิบ มิลลิลิตร เนาะขนาดเขา สามสิบ มิลลิลิตร เดี๋ยวเรามาดูตัวแพ็กเกจเขาก่อนละกันแพ็กเกจเขาก็จะล้อไปกับตัวที่เป็น cushion เนาะอืมเป็นล้อไปกับ cushion มาสีเดียวกันเนาะก็ตรงนี้จะมีคำว่า Laneige อยู่ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่าตรงนี้เรามีคำว่า Laneige อยู่ ชื่อสีจะมีชื่อสีอยู่ตรงตูดเนาะตรงตูดเป็นปั๊มอยู่ตรงตูดเนาะ แล้วก็เปิดออกมาปุ๊บอ่าก็จะเป็นหัวหัวปั๊มหัวปั๊มเนาะหัวปั๊ม แล้วก็หัวเขาจะเป็นแม่เหล็กนะ หัวปิดเนี่ยเป็นแม่เหล็กปะ เห็นไหม หัวปิดก็จะเป็นแม่เหล็กเนาะอ่ะก็เป็นพลาสติกพลาสติกดูดีเลยแพ็กเกจดูดีชอบมากต้องบอกว่าเขาทำ match กับตัวเนี้ยพอดูคู่กันแล้วน่ารักมากเลยคู่กันแล้วน่ารักมาก ลองดูเนื้อกันดีกว่า เนื้อ เนื้อเขาก็จะมีความไหลอยู่นะเห็นปะเขาก็จะมีความไหลอยู่อืมมีความไหลอยู่ปึ๊บ เอ่อเนื้อนุ่มนะเนื้อค่อนข้างนุ่ม ลื่นเลยล่ะเกลี่ยง่ายเนาะเกลี่ยง่าย มีความหนืดหนืดอยู่นิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยหนืดหนืดนิดหน่อยไม่ไม่เยอะแต่ลื่นเนาะลื่น เกลี่ยง่าย เนาะอันนี้คือเนื้อของ ตัว รองพื้น มีกลิ่นนะเดี๋ยวแต่รู้สึกว่าจะไปกลิ่น เป็นกลิ่นเดียวกับตัว cushion เลยเป็นกลิ่นน้ำหอมอยู่นะ อืมเนาะเนื้อประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองเทียบกับเนื้อ cushion หน่อยละกันเนาะเนื้อ cushion หน่อยละกันเนาะอ่ะ จะมาลองดูปึ๊บอ่ะอันนี้ของ cushion นะนี่ cushion อืมเดี๋ยวจะลองดูเนื้อกับตัว ตัวรองพื้น อ่ะเนื่องจากสีมันเป็นคนละสีนะก็จะเห็นว่าตัว ยี่สิบห้า เอ็น ของตัว cushion อ่ะสีมันจะออกเหลืองกว่าเนาะแต่ว่าสี ยี่สิบสาม เอ็น หนึ่ง ที่เป็นสี sand เนี่ยสีมันจะออกชมพูมากกว่าเนาะ เนื้อ เนื้อใกล้เคียงกันแต่ตัว foundation อ่ะมันจะมีความฉ่ำกว่าอืมตัว ตัว cushion จะดูมีความแห้ง matte กว่าตัวคุชตัวรองพื้นจะดูฉ่ำกว่าเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองบนหน้ากันดีกว่าเนาะ อืมลืมบอกว่ากลิ่นเดียวกันเลยนะกลิ่น cushion กับกลิ่นตัวรองพื้นนะกลิ่นเหมือนกันเลยเนาะ ทีนี้เดี๋ยวตั๊กจะลองให้สองแบบเดี๋ยวตั๊กจะลองแบบเอ่อตัว foundation ทั้งหน้าแล้วเดี๋ยวให้ดู look ทั้งหมดก่อนเนาะแล้วอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะลองดูเปรียบเทียบกันระหว่างตัว cushion กับตัว foundation นะเพราะเราคิดว่าหลายคนอยากรู้ว่าตัวรองพื้นมันจะต่างกับตัว cushion ไหมเนาะงั้นเดี๋ยวตั๊กขอเริ่มต้นด้วยใช้ตัวรองพื้นตัวใหม่นี้ทั้งหน้าก่อนนะสำหรับ Neo Foundation Matte ตัวนี้เนาะ เอส พี เอฟ สิบหก พี เอ สองบวกเนาะ อ่าเนื่องจากว่าตั๊กไม่มีแปรงของเขานะ งั้นเดี๋ยววันนี้ตั๊กขออนุญาตใช้เป็นแปรงตัวเดิมของตั๊กละกันเนาะของ Sephora เนาะ อ่าเบอร์ห้าหก ห้าสิบหกเนาะอ่า Flawless Pro Flawless Airbrush เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเนื้อกัน เดี๋ยวขอลอง ด้วยแปรงของตัว Sephora นะ อย่างที่บอกว่าเนื้อค่อนข้างมีความไหลอยู่เนาะมีความไหลอยู่ อืมโอเค เดี๋ยวจะแต้มค่อยๆค่อยๆแต้มแล้วกันเนาะค่อยๆแต้ม กลิ่นน้ำหอมแบบว่า <laughs> มีความรู้สึกว่ารุนแรงกว่าตัวแบบ ตัว cushion อีกนะ ไม่รู้นะ ในความรู้สึก ลงด้วยแปรงเราไม่ ลงด้วยแปรง Sephora เนี่ยมันเป็นมันเป็นคราบนะเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเส้นอ่ะเออแต่คิดว่าน่าจะใช้แปรงของเขาน่าจะดีกว่า ก็ต้องเกลี่ยดีๆนะอืมถ้าใครมีแปรงของเขาก็ลองดูแล้วกันเนาะแต่ความรู้สึกแรก matte มากอ่ะอืมต้องมีความรู้สึกว่าค่อนข้าง matte อืมค่อนข้าง matte เลยอ่ะเออค่อนข้าง matte แล้วก็ matte กว่าเท่าตอนแรกเห็นว่ามันเป็นเนื้อแบบชะลูดชะลูดอ่ะคิดว่ามันจะไม่ได้ matte ขนาดนี้ แต่เนี่ยค่อนข้าง matte แต่มันไม่ได้หนักผิวนะ แต่แค่ว่ามัน matte แล้วมันแห้งเร็วอะเรามีความรู้สึกว่ามันแห้งเร็วเนี่ย เนี่ยแป๊บเดียวแห้งแล้วอะเนี่ยบนมือเนี่ยที่ลงไว้เมื่อกี้เนี่ย แห้งแล้วอะอืมเนี่ย อืมเรามีความรู้สึกว่ามันแห้งเร็ว ดังนั้นตักมีตักแนะนำว่า ค่อยๆลงนะ อย่า อย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าลงทีเดียว เออลงบนหน้าแล้วแล้วเราเกลี่ยที่พร้อมกันอะให้ลงทีละจุดเนาะลงทีละจุด อืม แล้วก็ เรียกว่าใช้กับแปรงเขาอะน่าจะดีกว่า อืมต้องมีความรู้สึกว่าใช้แปรงตัวเนี้ยแล้วมันเป็น เป็นเส้นๆอะต้องค่อยๆเกลี่ยเนาะค่อยๆเกลี่ย มันไม่ได้แห้งนะแต่มัน matte ค่อนข้าง matte matte จ๋ามากเลยอะอืม แต่มันก็ไม่ได้ matte crack นะแต่เราก็รู้สึกว่าตัวเนื้อรองพื้นมันแห้งเร็ว มันค่อยๆลงเนาะตักเปลี่ยนมาใช้ตักเปลี่ยนมาใช้เป็นแปรงของโมชิโมชินะ แปรงตัวนี้จะหัวจะกลม หัวมันจะไม่ได้บานออกเนาะ แล้วก็จะมี ขนแปรงค่อนข้างหนากว่า เดี๋ยวลองดูว่ามันจะดีขึ้นไหมเนาะ อืม เนาะ อ่ะ โอเค อันนี้ตักลงไปประมาณครึ่งหน้าแล้วนะ แต่ยังไงตักจะลงบริเวณ อ่า บริเวณตรงนี้ทีหนึ่งจะดูว่ามันปกปิดไหม ตักจะขออนุญาตแต้มๆนะ ก็ค่อนข้างปกปิดนะเออค่อนข้างปกปิด อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มด้วยนิ้วแล้วกัน ขออนุญาตลงด้วยนิ้ว ทดสอบด้วยนิ้วให้ดูกันว่าเผื่อใครเผื่อใครบางคนอยากจะลงด้วยนิ้วเนาะอืม แล้วถือว่าค่อนข้างปกปิดดีอ่ะ อืมค่อนข้างปกปิดดีเลยทีเดียว แต่ตักว่าลงด้วยนิ้วอ่ะอาจจะลงยากไปนิดนึง อืม แล้วว่าลงด้วยแปรงดีกว่า อืม อืม อ่ะ อันนี้ครึ่งหน้าก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครึ่งหน้าก่อน เป็นไงบ้าง เออ ความรู้สึกแรกครึ่งหน้านะ เออ ปกปิดค่อนข้างดี เออ ต้องบอกว่าปกปิดค่อนข้างดี อืม ค่อนข้างดี มีความ matte มาก แห้งเร็วเนาะ มีความ matte มาก แห้งเร็ว แต่ก็ไม่รู้สึกหนักหน้า รู้สึกสบายหน้ามาก ต้องบอกว่าตอนนี้รู้สึกสบายหน้ามาก ไม่เหมือนไม่ได้แต่งอะไรเลยเนาะ แต่ว่าตักว่า คนผิวแห้งอ่ะไม่น่าจะชอบแน่นอนเลย มีความรู้สึกขนาดเราผิวมันอ่ะ เรายังมีความรู้สึกว่าตัวรองพื้นอ่ะมันแห้งเร็วอ่ะ อืม มันแห้งเร็ว โอเค เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตไปลงอีกครึ่งหน้าก่อนกันเนาะ อ่า โอเค ตั๊กไปลงเสร็จแล้วมาทั้งหน้าเรียบร้อย ก็จะได้ประมาณนี้ อืม จะประมาณนั้นนี้ อ่า เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูด้วยเนาะ อ่ะ ก็อันนี้แค่ลงทั้งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อย ต้องบอกว่าค่อนข้าง ภาพโดยรวมอ่ะ เอาตอนนี้ก่อนนะ ยังเดี๋ยวค่อยใช้เปรียบเทียบ ตัก ตักชอบ cushion มากกว่า เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน ก็ติดอยู่สองเรื่องหนึ่งคือค่อนข้างแห้งไว เอ่อ แล้วก็ตัว ตัว ตัวเนี้ยค่อนข้างลงค่อนข้าง ยากเนาะ ค่อนข้างปานกลางไม่ถึงยากหรอก ปานกลางไปถึงยาก คือมันไม่ได้ง่ายอ่ะ มันไม่ได้ลงง่ายอ่ะ แต่ถ้าเกิดใช้กับแปรงที่บอกถ้าใช้กับแปรงเขามาจะง่ายก็ได้นะ ถ้าใครซื้อลองซื้อชุดที่เป็นแปรงแล้วกัน ต้องไม่มีแปรงไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ อ่ะโอเคต่อไปลบหน้ามาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาลงแบบครึ่งหน้าให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวขอเป็นครึ่ง ครึ่งขวาเป็นตัว อ่า foundation เนาะ Neo foundation ตัวครึ่งซ้ายเป็น เอ่อ cushion เนาะ งั้นเดี๋ยวเราขอลง cushion ก่อน cushion เราจะลงด้วย เอ่อ พับเขานี่แหละเนาะ อ่า อย่างที่บอกว่าตัว cushion ต้องใช้เป็นสี ยี่สิบห้า แทนนะ ดังนั้น เอ่อ ยี่สิบห้า นะ ดังนั้นถ้าเกิดเห็นสีเฉดต่างกันไม่ต้องตกใจนะ <laughs> แต่จริงๆอ่ะ เออ ต้องมีความรู้สึกว่าตัว cushion อ่ะ มีความ เกลี่ยง่ายกว่านะ อืม อาจจะเพราะมันเป็นพับเป็น cushion ด้วยแหละ อืม แต่ความแห้งอ่ะ พอๆกันอ่ะ อืม จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวครึ่งนี้จะลงด้วย foundation เนาะ ตัว foundation อ่ะ แห้งกว่าเยอะอ่ะ มีความแห้งกว่า อืม อืม แต่ว่า cushion อ่ะ มีความวาวกว่านิดนึง matte น้อยกว่า อืม matte น้อยกว่าตัว foundation foundation นี่ matte กว่าเยอะเลย แล้วก็ แห้งกว่าเร็วกว่านิดหน่อย อืม ถามว่าแห้งเร็วกว่าเยอะไหม ก็คงไม่เท่าไหร่อ่ะ อืม แต่ก็แห้งเร็วกว่าตัว เพราะ cushion เราลงเร็วถูกป่ะ ลงด้วยพับแล้วก็ปุ๊บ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 ไปเลย แต่ว่า foundation อ่ะ เราต้องมานั่งเกลี่ยถูกป่ะ อืม แต่ถ้าเราลงด้วย ด้วยแปรงเขามันน่าจะดีกว่า อ่า โอเค เราไปลงมาเสร็จแล้วเรียบร้อย ด้านนี้ เอ่อ foundation ด้านนี้ cushion เนาะ อ่ะ ความแตกต่างอย่างแรกเลยนะ ต้องบอกเลยว่าตัว ตัว cushion จะ matte น้อยกว่าตัว foundation ตัว foundation จะมีความ matte มากกว่า สอง ตัว cushion เกลี่ยง่ายกว่าเยอะเลย ตัว Foundation เกลี่ยค่อนข้างยาก เนื้อมีความแห้งเร็วกว่านะมีว่าเนื้อมีความแห้งเร็วกว่า ดังนั้นเวลาเกลี่ยค่อนข้างต้องเกลี่ยไวนิดนึง แล้วก็อาจจะต้องใช้แปรงช่วยเกลี่ย แต่อย่างที่บอกแปรงก็จะต้องมันค่อนข้างจะเป็นคราบเป็นเส้นง่ายอาจจะคิดว่าอาจจะต้องใช้คราบเออใช้แปรงของเขาหรือเปล่านะไม่แน่ใจ แต่ตัว cushion เนี่ย แห้ง ช้ากว่า แล้วก็เออลงง่ายกว่าเยอะเลย เนื่องจากมันเป็น cushion เนาะปุ๊บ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 เสร็จแล้ว แต่ตัวเนี้ยมันจะมันจะลงยากเนาะมันจะลงยากแล้วก็แห้งเร็วกว่า ส่วนที่สามเรื่องความปกปิดเพราะว่าความปกปิดไม่ค่อยได้ต่างกันมากเท่าไหร่เนาะไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ให้ความรู้สึก เอ่อปกปิดพอกันเนาะส่วนที่สี่ความบางสบายบางสบายบางเบาเนาะบางเบาสบายหน้าพอกัน บางเบาสบายหน้าพอกันไม่ได้ต่างกันมากเนาะให้ความรู้สึกดีทั้งคู่ ดังนั้นจุดแรก ๆที่แตกต่างเลยเห็นไหมเนี่ยค่อนข้างเป็นคราบง่ายมากเลย ดังนั้นเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเนาะประมาณนี้เนาะประมาณนี้ ก็ตัดสินใจเอาแล้วกันว่าชอบแบบไหน แต่เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตไปแต่งหน้าให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมา สรุปแล้วเดี๋ยวไปลองผลเรื่องความติดทนอีกทีหนึ่งเนาะโอเคเราไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้อ่าเดี๋ยวจะส่งไม่ใช่ส่งเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูด้วยเนาะ ก็ไปลง ทาแก้มมาเนาะทาปากฉีด facial spray ตามปกติเหมือนเดิม ไม่ได้ลงแป้งฝุ่นอะไรเพิ่ม ไม่ได้ลงแป้งรองพื้นอะไรเพิ่มเลยนะ base หน้าคือแค่ตัวเอ่อ foundation กับตัว cushion เหมือนเดิมเนาะด้านนี้เป็นเอ่อด้านนี้เป็น foundation ด้านนี้เป็น cushion เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ ที่ตักถ่ายเสร็จตอนนี้คือ บ่ายโมงบ่ายสองสิบ บ่ายสองสิบสี่เนาะก็ตีสักบ่ายสองสิบห้าเนาะ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันอีกทีอย่างที่รู้วันนี้ช่วงนี้ช่วงนี้วันนี้ช่วงนี้ เราไม่ได้ไปไหนกันอยู่แล้ว work from home อยู่บ้านกันอย่างเดียวอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกัน แล้วก็บอกก่อนว่าอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนแล้วตั๊กก็อยู่ในห้องเนี่ยแต่ไม่ได้เปิดแอร์เราเปิดแต่พัดลมดังนั้นก็อาจจะค่อนข้างร้อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าสภาพหน้าจะเป็นยังไงบ้างเนาะหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ โอเคก่อนที่เราจะไปดูผลกันตอนเย็นเนาะ เดี๋ยวตักทดสอบกันน้ำให้ ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะนี่ตักทา ตัว รองพื้น Neo Foundation ไว้บนมือละ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะสมมติว่าเราไปอาบน้ำโดนน้ำโดนเหงื่อมาเนาะ อ่ะเมื่อกี้ตักไปล้างน้ำมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะถูให้ดู โอเคอ่ะ ก็ถือว่ามันก็มีหลุดหลุดออกมาบ้างนะ ก็หลุดออกมาบ้าง แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดหมด อ่ะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดู ก็ถือว่า อ่ะ เห็นปะ จะมีความขาวๆอยู่ ยังมีความขาวๆอยู่ อืม เห็นไหม ยังมีความขาวๆอยู่ ก็ถือว่ากันได้ระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็น waterproof เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เคลมว่า waterproof ในขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าธรรมดากันได้ระดับหนึ่งเนาะ แต่ถ้าเราถูไปเรื่อยเห็นปะ มันก็เริ่มหลุดนะ มันก็เริ่มหลุดออกหมด เริ่มหลุดออก เห็นปะ แต่ถ้าเกิดเราถูนิดเดียวเนี่ยมันก็ยังติดอยู่ แต่ว่าถ้าเราเริ่มถูไปเรื่อยมันก็เริ่มหลุดเริ่มหลุดเนาะ นั่นก็ถือว่าเออก็ธรรมดาไม่ได้กันน้ำอะไรได้มากมายเนาะ
Lights down low, still wondering what you're saying. Baby, please don't go. I'd rather have you staying. Pick up the mess that you left shattered on the floor. Keep the lights down low. What is this game you're playing? Don't get me wrong.
อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่มแล้วเนาะ เราแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองสิบห้าเนาะ อ่าแต่ก็ตีซะว่า เกือบหกชั่วโมงแล้วเนาะ ก็ตีซะว่าหกชั่วโมงดูสภาพหน้าก่อนนะ เออจริงๆเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าควบคุมความมัน เพราะเขาใช้คำว่า เอ่อ flawless looking complexion for สี่สิบแปด hours ก็คือน่าจะดูแบบสวยอยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมงนะ ก็เอาเอาอย่างนี้แล้วกัน คือต้องบอกว่าตอนนี้สภาพหน้ามีความมันมาก แต่มันมันจริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้สังขยา เออ คือมันไม่ได้เละนะ คือสภาพหน้าโดยรวมเนี่ยให้ดู สภาพหน้าโดยรวมอ่ะมันยังดูดีอยู่เห็นปะ แต่แค่มันมีความมันขึ้นเท่านั้นเอง ทีนี้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งที่ด้านนี้ใช้ foundation ด้านนี้ใช้ cushion แต่ว่าพอกัน เออ คือมีความมันพอกันเห็นไหม มีความมันพอกันไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่นะเนี่ย สัมผัสบนหน้าเนี่ยมีความมันพอกัน แต่แค่แอบรู้สึกว่า ปึ๊บลงไปเนี่ย หน้าด้านที่เป็น foundation เนี่ยมันจะมีความ หนึบน้อยกว่าด้านที่เป็น cushion นิดเดียวแทบจะไม่รู้สึกเลยนิดเดียว เราก็ว่ามันก็คงไม่ค่อยต่างนะ เอาจริงๆในเรื่องของคุมความมัน หรือว่าสภาพหน้าโดยรวมทั้งหมดเนี่ยพอกันเนาะ ดังนั้นทั้ง เอ่อ foundation หรือ cushion แต่ว่าไม่ต่างกัน ทีนี้เดี๋ยวลองให้ดูความมัน เราจะใช้เอ่อกระดาษซับมันสองแผ่นแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ จะซับทั้งสองด้านนะ อันนี้ด้าน ด้าน cushion อ่ะ อันนี้ด้าน foundation อืม อ่ะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเห็นไหม เห็นไหมความมันเนี่ย ความมันเนี่ยแทบไม่แตกต่างกันเลยนะจะบอกให้ให้เดี๋ยวจะยังไงต้องจะถ่ายรูปขึ้นรูปให้ดูด้วยเห็นปะ ความมันเนี่ยมีความมันพอๆกันอืมความมันพอๆกันเนี่ยอืม อืม แตะไว้นานๆก็ได้อีกทีหนึ่งอ่ะ มีความมันพอๆกันยังไงเราจะถ่ายรูปให้ดูด้วยแล้วกันนะเพราะว่ามันมีความมันพอๆกันเนี่ย ไม่ได้ต่างกันมากเนาะอีกอย่างหนึ่งที่อ่าไหนๆก็ซับและซับเลยแล้วกันซับให้หมด อืม อ่ะ อย่างที่สองเรื่องว่ามันมีเขาเรียกว่าอะไรนะมี เอ่อตัวรองพื้นติดทนนานไหมถ้าดูด้วยติดติดที่ผิวนานไหมถ้าดูด้วยตาเนี่ยคือมันก็ยังมีอยู่นะแต่แต่แค่รู้สึกว่ามันก็มีหลุดไปเกือบหมดแล้วแหละเออหลุดไปเกือบหมดแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูนะสองแผ่นเหมือนกัน อ่ะสองแผ่นสุดท้าย อันนี้ ด้านที่เป็นเอ่อเอ่อ cushion ด้านนี้ด้านที่เป็น foundation จะเห็นว่า ทั้งสองด้าน ก็ยังมีเหลือแต่เหลือนิดเดียวละเห็นปะอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูด้วย เหลือนิดเดียวละอืมเนาะเหลือพอกันดังนั้น คือมันให้ผิว matte จริงสรุปมันให้ผิว matte จริงแต่ถ้าอยากให้มันอยู่นานมากขึ้นก็ต้องลงแป้งลงอะไรเพิ่มลง primer เพิ่มเนาะให้มันอยู่นานกว่าเดิมแต่ถามว่าหน้าโดยรวมอ่ะมันก็ไม่ได้สังขยาคือหน้าโดยรวมมันก็ยังดูดีอยู่เนาะแต่แค่มันก็อาจจะไม่ได้ทำให้หน้าเราอยู่ไม่ได้มีความมันเลยยิ่งหน้าตาเป็นคนผิวมันค่อนข้างผิวมันเนาะผิวมันมากๆเนาะดังนั้นถ้าอยากให้มันติดทนนานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวอื่นเสริมนะแป้ง primer แล้วกันโอเคไงคลิปนี้แต่ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะยังไงก็รักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ด้วยนะใครดูจบถึงตอนนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะในคลิปต่อไปว่าตักจะเอาอะไรนำมานำเสนอไงวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ